พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์บทจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วอิเมหิสักการเรหิตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้วันตา อภิวาท เมหิสักการเรหิตังธัมมะ ซึ่งพระธรรมเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้วันตา อภิวาท
วะ สังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ปฏิบัติดีแล้วอิเมหิสักการเรหิตังสังฆังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์เจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้วันตา อภิวาท อัญชลี